วันนี้นะคะแพรจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกสูตรพริกคั่วหอมน้ำข้นๆที่มีเมนูแปลกเยอะมาก มีทั้งเย็นตาโฟน้ำตก หมูสับบะช่อนน้ำตก แล้วก็ต้มยำน้ำตกค่ะ ร้านชื่อว่าเตี๋ยวเรือบกคุณย่าอยู่ที่ท่าอิฐจังหวัดนนทบุรี พอเดินเข้ามานะคะ บรรยากาศร้านก็คือเป็นบรรยากาศนั่งกินภายในสวนค่ะ แล้วก็มีวิวบึงบัวตรงกลาง นั่งกินชิลๆได้เลย อันนี้เป็นเมนูของที่ร้านนะคะ และถ้าใครเป็นสายก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชอบน้ำข้นๆคลักๆน้ำคล้ำๆหน่อยนะคะ ต้องมาจัดของร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าทุกเมนูเขาจะใส่พริกหอมสูตรคั่วเองนะคะ สีคล้ำแต่รสชาติไม่ขม แล้วก็ใส่น้ำตกเติมเลือดนิดนึง ราดลงบนก๋วยเตี๋ยวทุกชามแบบนี้เลยค่ะ และสิ่งที่ประทับใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเมนูแปลกๆของที่นี่ค่ะ เขาจะมีทั้งเย็นตาโฟน้ำตก หมูสับบะช่อน้ำตก แล้วก็ต้มยำพริกเผาน้ำตก วันนี้แพรจัดมาลองอย่างละหนึ่งชามเลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวทีละตัวกันเลยนะคะโดยชามแรกนะคะเป็นชามเล็กชามละสิบแปดบาทค่ะ มีหมูกับเนื้อเขาจะต้มแยกกัน น้ำซุปคือเข้มข้นเหมือนกัน แล้วเส้นก็ให้ปริมาณไม่น้อยเลยนะคะ และชามถัดมานะคะเป็นชามใหญ่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำพริกเผาน้ำตก ชามเนี้ยเขาจะปรุงรสเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวค่ะ แล้วก็ใส่พริกเผามาด้วยพริกขั่วมาด้วยนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ส่วนชามนี้เป็นเย็นตาโฟน้ำตก แพรสั่งเป็นเส้นใหญ่ ที่ร้านนะคะเขาจะใส่ซอสเย็นตาโฟแล้วก็ปรุงรสมาเหมือนเย็นตาโฟเลยค่ะ แต่มีความเข้มข้นของน้ำตก พอกินแล้วมันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน และหลังจากจัดเย็นตาโฟเสร็จนะคะ ชามต่อไปใครเป็นสายหมูสับนะคะ ต้องสั่งตัวนี้เลยค่ะ หมูสับบะช่อน้ำตก เขาจะใส่หมูสับมาแบบเยอะมากค่ะทุกคน ตักกินได้หลายคำเลย โดยชามนี้นะคะ แพรว่ารสชาติเขาจะไม่จัดมากค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดแนะนำว่าให้สั่งเมนูนี้มาลองเลยนะคะ ส่วนชามนี้นะคะ น้องสาวสั่งมาค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อน่องลายสไลด์ เนื้อไม่เหนียวเลย เคี้ยวได้กรุบๆเลยค่ะ แล้ววันนี้แพรสั่งลวกจิ้มมาด้วยนะคะ เป็นลวกจิ้มแจ่วคุณย่าหมูค่ะ เขาจะใส่พริกคั่วหอมลงไปในน้ำจิ้มแจ่ว ทำให้น้ำจิ้มแจ่วพอจิ้มออกมานะคะ สีมันจะออกมาดำๆแบบนี้ค่ะ แต่ความจริงคือหอมพริกมาก แล้วถ้าใครชอบจุกๆนะคะ แนะนำให้จัดหม้อไฟมาลองเลยค่ะ และเมนูถัดมานะคะ ที่ร้านบอกว่าเป็นเมนูหาทานยาก ก๋วยเตี๋ยวเรือบกไก่ฉีกในชามนะคะ คือใส่ผักมาให้เยอะมาก มีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ไก่ฉีก ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ และที่ร้านเขาจะมีน้ำยำสูตรพิเศษค่ะ มาให้เราคลุกกับก๋วยเตี๋ยว ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าชามนี้คือปริมาณเยอะมากค่ะ ใครเป็นสายชอบกินผักนะคะ แพรแนะนำให้จัดเมนูนี้เลยค่ะ รสชาติเขาจะมีความยำปนกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวน จริงๆก็กินเพลินดีเหมาะกับสายรักสุขภาพแบบเรา และนอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เราจัดเมนูทานเล่นมาด้วยค่ะ ตัวแรกเป็นเนื้อโคขุนย่าง เขาจะทาพริกคั่วหอมลงไปตอนย่างด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสเต๊ะค่ะ เขาจะทากะทิฉ่ำๆเลยทุกคน ตัวน้ำจิ้มถั่วคือรสชาติเข้มข้นมากนะคะ ถั่วนัวมาก ส่วนนี้นะคะเป็นลูกชิ้นปิ้ง เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ราด แล้วก็ราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันนะคะ ลองแวะไปทานร้านนี้กันดูนะ